สวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoice Official แล้วก็แฟนๆเกม Zone 4 ทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับระบบ Support Center นะครับหรือว่าที่ คนในกลุ่มเนี่ยจะรู้จักกันในชื่อของระบบ Ticket นะครับซึ่งเป็นการเอาไว้แจ้งปัญหานะครับส่งตรงถึงทีมงาน เพื่อดูว่า เคสของคุณเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมแบบมีปัญหาเข้าเกมไม่ได้ ID โดนแบนโดนแบนมั่วเพราะอะไรทำไมถึงโดนไล่ให้มาแจ้งระบบนี้ วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายระบบนี้ให้ฟังแล้วก็สอนการใช้งานอย่างถูกต้อง แล้วก็วิธีการที่จะถึงเรื่องเนี่ยถึงมือทีมงานโดยเร็วที่สุดนะผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือระบบ Support Center เนี่ยก็เป็นระบบของทาง ElectonicsExtreme นะครับผมซึ่งมันเป็นระบบที่เอาไว้รับเรื่อง แจ้งปัญหาของผู้เล่นทั้งหลายนะครับผมจากทุกเกมในเครือนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้จักกันบ้างแล้วนะแต่ว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมันตอบช้ามันใช้ยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพามาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับก็เลือกเข้าสู่ระบบก่อน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้เป็น EXE Account เนาะก็ ให้เป็นระบบของมันไปเลยนะครับ ผมว่าคนที่เล่นเกม EXE เนี่ยจะต้องมีAccount ของมันอยู่แล้วเมื่อคุณล็อกอินแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ก็กดแจ้งปัญหานะครับ ทีนี้มันก็จะมีเกมให้เลือกนะครับ ก็ผมเชื่อว่าคนที่เล่น Zone 4ก็นะ Zone 4ไปเลย นะครับเนี่ยแล้วก็เลือกรายการปัญหาอะไรก็ตามเลือกดูนะครับแบบนี้นะแจ้งตรวจสอบ ID ถูกแบนอีเมลโทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะครับแจ้งโค้ด recovery key อื่นๆอีกมากมาย คุณมีปัญหาหัวข้อไหนคุณก็แจ้งไปนะครับ แจ้งตรวจสอบ ID แบบนี้กดแจ้งปัญหา นะครับอ่ะข้อมูลทั้งหลายนะครับ ผมว่านี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ EXE ID ชื่อสกุลของคุณอีเมลที่สะดวกในการติดต่อกลับ แนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่คุณสามารถเช็คได้นะนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนั้นนะครับใส่ไปด้วย ส่วนสำคัญคือการแจ้งรายละเอียดของปัญหานะครับ อันนี้ผมว่าหลายคนเนี่ย ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาที่หลายคนไม่เข้าใจนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงทีมงานเขาถึงจะติดต่อกลับ หรือว่าจะแจ้ง ข้อมูลกลับได้คืออย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เกมเมอร์เนี่ยมีปัญหาใช่ป่ะเขาก็จะบอกว่าผมทำไมผมเข้าเกมไม่ได้ครับบางทีเนี่ยเราส่งข้อความรายละเอียดปัญหาไปว่าเอ้ยผมเข้าเกมไม่ได้ครับมันเป็นที่อะไร แล้วส่งไปอย่างเงี้ย คือคนที่รับเรื่องหรือแม้กระทั่งผมเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเข้าเกมไม่ได้ของคุณเนี่ยคืออะไรครับมันมีปัญหาส่วนไหนมันมี error อะไรบ้างนะครับหรือว่าอาการมันเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยส่วนของรายละเอียดของปัญหาผมแนะนำให้คุณใส่ข้อมูลไปโดยละเอียดที่สุดเท่าที่คุณจะละเอียดได้นะครับสมมติว่าคุณถูกแบนจากการซื้อขายหรือรับของโจรคุณก็ต้องแบบมีภาพ screenshot มีข้อมูลวันเวลายิ่งแบบระบุเป็นวินาทีได้ยิ่งดีเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยข้อมูลหลังบ้านใช่ไหมมันจะเช็ค log ได้จากอะไรพวกนี้แหละครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงส่วนของรายละเอียดของปัญหาเนี่ยคุณยิ่งแจ้งละเอียดเท่าไหร่เนี่ยทีมงานก็จะยิ่งตรวจสอบได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นเท่านั้นนะบางทีเนี่ยส่งไปผมคิดว่าหลายคนเนี่ยส่งไปแบบว่าเข้าเกมไม่ได้ทำไม ID ผมถูกแบนเกิดจากปัญหาอะไรบ้างครับส่งไปแค่นี้คือเขาต้องไปนั่งหาข้อมูลว่า ID คุณมันเป็นของใครชื่ออะไรมีปัญหาช่วงไหนเวลาไหนนะครับซึ่งการส่งรายละเอียดปัญหาไปแบบนี้มันทำให้เขาตรวจสอบได้ช้ามันทำให้กว่าเขาจะตอบกลับคุณเนี่ยมันช้าไปตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำถ้าคุณอยากได้คำตอบเร็วๆนะ รายละเอียดของปัญหาคุณแจ้งไปโดยละเอียดที่สุดเลยที่คุณจะแจ้งได้นะครับเข้าเกมไม่ได้คุณก็มีรูปไปเลยมันขึ้นแบบนี้ครับมันแจ้ง error แบบนี้โดนแบนก็บอกไปผมแบบเนี่ยโดนแบนทำอะไรมาบ้าง resource เขาเรียกนะข้อมูลที่คุณมี ส่งไปให้ละเอียดที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เลยแล้วคุณจะได้รับการตอบกลับที่ผมว่าเขาจะตรวจสอบได้สะดวกขึ้นอ่ะอย่างน้อยก็คือสะดวกขึ้นแล้วมันจะรวดเร็วขึ้นแน่นอนเห็นไหม แล้วก็นับเลื่อนมาข้างบนเพื่อความรวดเร็วในการแก้ปัญหานะกรุณาส่ง ticket ก่อน 6 โมงเย็นของทุกวันก็คือผมเชื่อว่าน่าจะมีแบบ ทีมงาน standby ในช่วงกลางคืนเพื่อตอบกลับวันต่อไปอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เราสามารถส่งหัวข้อได้สูงสุด5 ticket ก็คือ5ปัญหาพร้อมกัน รูปที่เกี่ยวข้องกับการสอบถาม ก็นั่นแหละครับจะเป็นรูปจากกล้องมือถือหรือว่ารูปแคปจากเกมก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้คุณเนี่ยเลือกรูปที่แคปจากจอคอมพิวเตอร์จะดีกว่านะเพราะว่ามันจะภาพคมชัดกว่าบางทีบางคนใช้กล้องมือถือถ่ายโอ้โหงงไปหมดเลยแล้วผมจะบอกให้นะครับเรื่องรายละเอียดของปัญหาเนี่ยคุณสามารถที่จะแบบแต่งฟอนต์ได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมให้มันเป็นตัวหนาให้มันเป็นมีขีดเส้นเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ไหม ขีดเส้นใต้ได้ไหมตัวเอียงเนี่ยขีดเส้นใต้เนี่ยครับพยายามเขียนไปให้ละเอียดที่สุดนะผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งคนแจ้งแล้วก็ผู้รับแจ้งเพราะเขาจะตรวจสอบข้อมูลคุณได้เร็วมากๆนะครับทีนี้เมื่อคุณส่งไปแล้วเนี่ยคุณก็จะมาดูว่ามันมีหัวข้อไหนที่คุณแบบส่งไปแล้วบ้างนะครับ Ticket ID หัวข้อปัญหา แล้วก็แจ้งอันเนี้ยถ้า close ticket ก็คือเคสนั้นแก้เสร็จแล้วนะครับซึ่งอันนี้บอกก่อนผมไม่รู้นะครับว่าอย่างกรณีโดนแบนมีเอี่ยวอะไรพวกนี้กับการแฮ็กอะไรพวกนี้เขาอาจจะแจ้งข้อมูลที่เป็นหลักฐานหรือไม่แจ้งก็ได้อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เคยถูกแบนไม่เคยส่งเคสอะไรเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าผมปกติหมดแต่เนี่ยผมจะมาแนะนำว่าเวลาที่คุณจะแจ้งเคส support ticket เนี่ยถ้าอยากให้เรื่องมันเร็วแจ้งแบบนี้นะครับแจ้งให้มันละเอียดนะเพราะว่าสมมุติว่าคุณแบบมันเหมือนกับว่าคุณเดินไป ไปรษณีย์สักสาขาหนึ่งแล้วคุณจะแบบส่งของแต่ที่อยู่คุณไม่ชัดเจนอ่ะเขาก็ไม่สามารถส่งให้คุณได้นะมองเป็นภาพง่ายๆแบบนี้เลยก็เหมือนกันรายละเอียดของปัญหาเนี่ยแจ้งไปให้เยอะที่สุดผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทั้ง2ฝ่ายนะครับก็นะครับส่วนระบบ Support Ticket เนี่ยมันใช้งานไม่ยากอยู่แล้วนะครับคุณสามารถเข้าผ่านเบราว์เซอร์หรือว่ามือถือก็ได้ทั้งคู่นะครับอ่ะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทั้งผู้เล่นแล้วก็ทีมงานนะครับจะได้หาทางแก้ปัญหาร่วมกันได้เพราะว่าจากที่ผมดูแลกลุ่มอยู่ตอนนี้นะครับก็เหมือนกับว่ามีปัญหากันค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับระบบ ticket ที่เขาจะ ส่วนมากผู้เล่นจะบอกว่าเขาตอบช้าทำไมมันแบบไม่ได้รับการตอบกลับคือบางทีก็ต้องดูว่ารายละเอียดของปัญหาที่เราแจ้งเข้าไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดไม่ละเอียดลองดูนะครับหรือว่าถ้าใครแบบไม่รู้ว่าจะแจ้งยังไงนะครับก็ลองมา ว่าไงลองปรึกษาในกลุ่มดูก็ได้นะครับเผื่อผมจะแบบช่วยได้อะไรแบบนี้นะครับจะได้ หาทางออกร่วมกันได้ดีที่สุดนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้ของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นโซน4ทุกคนนะครับว่า จะทำยังไงเราถึงจะแบบอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขที่สุดนะครับแล้วก็หวังว่า มันจะมีประโยชน์กับคนทั่วไปด้วยนะครับโอเควันนี้วิดีโอผมวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้หายไปนานหน่อยก็เดี๋ยวจะกลับมา ลงวิดีโอให้มากขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yoys Official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ